สวัสดีค่ะ ปัจจุบันคนในสังคมมีมากขึ้น เกิดการเอารัดเอาเปรียบกัน กฎหมายจึงถูกนำมาใช้ เพื่อเป็นเครื่องควบคุมพฤติการในสังคม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อธำรงความเรียบร้อยของศีลธรรมอันดีของสมาชิกในสังคม ให้เป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ และนี่คือเรื่องราวของรู้รอบตัวกับม.หัวเฉียวในวันนี้ค่ะ คณะนิติศาสตร์มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ทางกฎหมาย และให้บริการวิชาการ เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม ได้แก่ การให้คำปรึกษากฎหมายสำหรับประชาชน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ โดยศูนย์แนะนำกฎหมายสำหรับประชาชน ซึ่งจะออกให้บริการร่วมกับการออกหน่วยมชก.บริการชุมชนของมหาวิทยาลัยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของคนในชุมชนที่มีปัญหาในด้านกฎหมายค่ะ มีคุณป้าคนหนึ่งมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการทำสัญญาซื้อขายที่ดิน ประการแรก คุณป้าควรขอตรวจสอบโฉนดที่ดินก่อนว่า มีการจดจำนองหรือติดภาระจำยอมใดๆหรือไม่ และผู้ขายมีกรรมสิทธิ์ที่จะทำสัญญาซื้อขายกันได้จริง ถ้าไม่แน่ใจควรตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินค่ะ ประการที่ 2 ควรทำเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน โดยทำเป็นหนังสือกันเองกับผู้ขายก่อน เพื่อตกลงรายละเอียดต่างๆ ทั้งเรื่องราคา การรังวัดที่ดิน ขนาดของที่ดิน การจดทะเบียน และข้อตกลงในเรื่องค่าธรรมเนียมในการโอนค่ะ รวมทั้งรายละเอียดต่างๆ เช่น ข้อตกลงหากผิดสัญญา ซึ่งการทำสัญญาจะซื้อจะขายนี้ สามารถเขียนเป็นหนังสือกันเอง แล้วลงลายมือชื่อทั้งฝ่ายผู้ซื้อและผู้ขาย ควรทำเป็นสองฉบับนะคะ จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน และเมื่อทำสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จแล้ว ก็นัดวันกันไปเจอที่สำนักงานที่ดิน เขตที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ค่ะ การทำสัญญาซื้อขายที่ดิน ต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ โดยนำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินไปที่สำนักงานที่ดิน เพื่อง่ายต่อการทำสัญญาซื้อขายที่ดิน จากนั้นเป็นกระบวนการของเจ้าพนักงานที่จะทำการโอนโฉนดที่ดินให้เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถปรึกษาได้ที่ศูนย์แนะนำกฎหมายสำหรับประชาชน มีที่ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คณะนิติศาสตร์ อาคารหอประชุม หรือโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ 02 312 2 6300 ต่อ 1689 และโทรสาร 02 312 6419 สำหรับวันนี้รู้รอบตัวกับมหัวเฉียวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ